เผื่อสายหัวแล้วมันจะยิงไม่โดนหัว
จริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเขาไปขนาดนั้นแล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงไปไกลเหมือนกันนะนี่นะ
โอ้ โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
เสียเลย ขับรถหนี
อยากหนีเหมือนกัน
เอ้ย ไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอ
โอ้โหรถยางแตกไอ้เหี้ย
เอาล้อไปด้วยดิ
ไม่มีล้อก็ขับไม่ได้
มันเอาล้อเราไปแล้ว
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย
มันคือโซนที่ใช้อะไรไม่ได้เลย
EMP MP มันคืออะไรนะ ไอ้ The Matrix อะ
เออ
เจ็บเบกนี่
ตอนแรก คิดว่าหน้าจอกูมีปัญหา
นี่
ไอ้เหี้ย
นี่แบบจอพังอ่ะจอมีเส้น
ไอ้สัส ไม่ได้เล่นนานกดเข้ามาเล่นอ่ะเรียบร้อยเหี้ยเกมเหี้ยนี่ไปเลยแบบ ข้างหลัง มัม <laughs>
10 วิ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันเหรอทันปะ
เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันพี่
ไอ้เหี้ยไม่ทันจังอี กูยิงไม่ถึงได้ไงวะ
ไปขนาดนั้นแล้วเหรอพี่เขาเหรอ
เหี้ยมึงไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเหลืออีกวิเดียวไอ้เหี้ยไม่ทันได้ไงวะ